สวัสดีหัวหิน พวกเรา ISOLATE เว้ย ไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ฝรั่งมังคาติดใจอย่าไปเที่ยวเมืองไทยอย่าบงอย่าบ้าบันฉันราคาถูกกัญชงกัญชาก็มีปลูกตำรวจเมืองไทยมันไม่เคยเอาไหนมันเอามาขาย มันเอามาขาย มา มันเอามาขาย มันเอามาขาย ไทยแลนด์บ้านฉันนะสุดจะดังก็มากมายในนักรบมีปืนก็คมครันแต่ฉันแนะนำเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นชั่วโมงก็ดีเป็นปีก็มีอยู่ที่อื่นไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ว่ะไทยแลนด์บ้านฉันนะสุดจะดังว่ะไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ว่ะไทยแลนด์บ้านฉันนะสุดจะดังเลยบ้านที่เคยสวยกับพังทลายเพราะใจคน คนดีกับจนลงส่วนคนเลวกับยิ่งใหญ่ ประชาชนต้องโดนข่มขืนคงต้องกำกลืนกันต่อไป นี่สินาเมืองไทยไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ บ้านฉันน่ะสุดจะดัง คนไทยบ้านฉันน่ะสามัคคีรวมแรงรวมใจช่วยกันกินภาษีโรงเรียนเดี๋ยวนี้เป็นกันหมดขมงเข้ามามันเอาหมดสลดใจจริง Amazing Thailand บ้านที่เคยสวยกับพังทลายเพราะใจคน คนดีกับจนลงส่วนคนเลวกับยิ่งใหญ่ ประชาชนดังโดนข่มขืนคงต้องกำกลืนกันต่อไป นี่สินาเมืองไทยไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ บ้านฉันน่ะสุดจะดัง ไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ว่ะไทยแลนด์บ้านฉันน่ะสุดจะดัง ไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์นะไทยแลนด์บ้านฉันน่ะสุดจะดังเลยบ้านที่เคยสวยกับพังทลายเพราะใจคน คนดีกับจนลงส่วนคนเลวกับยิ่งใหญ่ ประชาชนดังโดนข่มขืนคงต้องกำกลืนกันต่อไป นี่สินาเมืองไทยไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์นี่สินาเมืองไทยบ้านฉันน่ะสุดจะดังนี่สินาเมืองไทย Amazing Thailand เพลงนี้ขอมอบกับใครที่มีเป้าหมายครับ จงรีบเอาความฝันและเอาไปฝากพ่อกับแม่ที่รอเราอยู่ที่บ้านกันเร็วๆเด้อ ขอมอบเพลงนี้กับทุกคนครับผม
ฮัลโหล เป็นไงบ้าง ลูกสบายดีบอ
ลูกสบายดี You maybe have a wish the sky could pull, but I have buried cupping in the wood. You say you want to go around the world, But I need a short time for come home again. And now, and now, sometimes you may be missing someone when you try. You're the winner, just can't find him or her. But when there's been the wind, only one thing I do to do something for take black long again. And now, and now, hello, hello เฮ็ดอีหยังอยู่น้ออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนา ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี ลูกสบายดี โอ้ ลูกสบายดี ลูกสบายดี โอ้ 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 and now, and now, Hello hello เฮ็ดอีหยังอยู่น้ออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทื่อหน้า ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่น้ออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง โอ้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 ยบอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนาบาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อยฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนา บาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอก อีแม่ ลูกสบายดี แม่ไม่ต้องห่วง นะแม่ ลูกสบาย ดี ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือ Isolate โอ้โห เป็นบทเพลงแห่งความคิดถึงที่หนักหน่วงเหลือเกินนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวสี่ซ่าห้าหนุ่มเดินออกมาด้านหน้านิดหนึ่งฮะ มารับฟังความคิดเห็นครับจากหนึ่งในคณะกรรมการของเราหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Isolate ครับพี่แมวครับ เดี๋ยวปล่อยซาว
ฮัลโหลครับ
เชิญครับ
สวัสดีนะครับ Isolate
สวัสดีครับ
มาจากไหนนะครับ
มาจากกรุงเทพบ้านสมเด็จครับ
แหม ต้อง บอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ว่าการประกวดดนตรี ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมาแข่งโชว์ความเก่งความเทคนิค ฟิวฟ้าวอะไรกันเสมอไป บางท่านก็อาจจะงัดลูกประเภทว่า โชว์ performance รวมๆของวง นะครับ บางวงอาจจะโชว์ความเก๋า ของ นักดนตรี นะครับลีลาการเรียบเรียงเพลงอะไรต่างๆ แต่ก็มีวงบางวงอย่างเช่น Isolate เนี่ยเขาโชว์ความ emotion คือโชว์อารมณ์ นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเรียบเรียงให้มันยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็บอกตรงๆว่าการเลือกแนวแบบนี้มาประกวดเนี่ย ค่อนข้างเสี่ยง เพราะว่าถ้าคนฟังคนดูเนี่ย ไม่ get อารมณ์ที่ส่งมาเนี่ย คือแย่เลยนึกออกไหมฮะ แต่พวกคุณทำได้ดีมาก
ขอบคุณครับ
คือ นักร้องเนี่ย สมาธิอยู่กับการร้องและอยู่กับอารมณ์เพลงได้ดีมากนะครับ การร้องของคุณคืออันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่โตแล้ว
ครับ
เราต้อง คอมเมนต์ในเชิงลึกมากขึ้น ความเพี้ยนความ error ของการร้องเนี่ยมีน้อยมาก นะพี่หนึ่ง ผมว่ามีสักแบบ 5 หรือ 10%ไม่เกิน นะครับ ซึ่งอาจจะเปรียบเทียบกับบางวงที่ผ่านมาอาจจะมี ความ error ของการร้องเนี่ย 20-30%หรืออะไรเงี้ย แต่ผมว่าพวกคุณเนี่ยเพี้ยนแค่ประมาณสัก 5%นะผมให้ แต่ความเพี้ยนที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอารมณ์ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเทคนิคที่แบบว่าปลิ้นนะร้องแล้วปลิ้นพักผ่อนไม่พอหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะแต่มันเป็นอารมณ์ที่มันซึ่งตรงเนี้ยในมุมของกรรมการฟังแล้วเข้าใจได้ ถือว่าคุณถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมาก แล้วก็วงเนี่ย accompaniment สำคัญ พวกคุณทำได้ดี เพลงแรกกีตาร์ดังไปนิดนึง เนอะแต่เพลงที่สองเนี่ยกีตาร์ทำได้ดีขึ้น control คือวงที่ใช้อารมณ์ในการสื่อสารเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุด คือ sound design อย่างเช่น กีตาร์โปร่งแบบดีดออกมาปุ๊บมันมีความเป็นสเตอริโอแบบกังวานหรืออะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่พวกคุณต้องไปเติม คือจะต้องมีtechnician ของวง ที่ทำ sound design ให้พวกคุณดีๆ sound กลางของงานเนี่ยเขาก็จะทำให้ได้ในระดับมาตรฐานระดับหนึ่ง แต่จะทำให้ วงมีความ unique ขึ้นมา อาจจะต้องมี sound ของตัวเอง อย่างเช่นเปียโน มันมี part ที่กินใจมากเลย ผมมองว่าเฮ้ยเปียโนมันต้องกว้างกว่านี้ว่ะ sound มันต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เพราะว่าพวกคุณเนี่ย ผมนึกถึงโคเพล โคเพลเนี่ยแบบเล่นออกมาปุ๊บ sound เนี่ยแบบโอ้โห มันคือเขาไม่ต้องแบบเล่นอะไรเยอะ แต่ sound design นี่กินใจ เพราะว่าพวกคุณใช้อารมณ์ในการสื่อสารงานออกมานะครับ อันนี้ให้เป็น comment ไว้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพวกคุณเล่นผิดพลาดอะไรเลย เล่นดีมาก สุดยอดนะครับวงประเภท
ขอบคุณครับ
emotional นะครับ ขอบคุณมากครับ ดีใจที่ได้ฟังพวกคุณครับ
ขอบคุณพี่แม่จุลศักดิ์ปานพุ่มครับ เป็นกำลังใจให้ครับ และนี่ก็คือ ISOLATE